ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวอน เก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติให้ทุกคนได้ฟัง วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง ดาบส กับอสรพิษ ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับสาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติในเรื่อง ดาบส กับอสรพิษ ครั้งเมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ณ เชตวันมหาวิหาร ได้เกิดเรื่องราวในหมู่สงฆ์ เนื่องด้วยภิกษุรูปหนึ่ง เป็นผู้ถือดี ว่านอนสอนยาก ไม่ยอมรับคำเตือนของใครทั้งสิ้น จนเป็นที่ละอา แก่ภิกษุทั้งมวล เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบ ก็ให้นำตัวภิกษุนั้นมาเข้าเฝ้า แล้วจึงตรัสว่า ด้วยความดื้อ ของเธอในอดีต ก็ถูกงูกัดถึงแก่ความตายมาแล้ว หากไม่ละทิ้งนิสัยดื้อรั้น ก็คงไม่ต่างอะไรกับชาติที่แล้ว จากนั้น พระองค์ก็ทรง เล่าเรื่อง เวรุกาชาดก ให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ ในกรุงพาราณสี พระองค์ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ปกครอง ราษฎร ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข โดยทั่วหน้ากัน ปากบอก ธรรมะธัมโม แต่เช้ามาจับกลุ่มดื่มของมึนเมากับเพื่อน กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะไอ้แกะ โอ้ย เบาๆหน่อย สิเธอ ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติในตระกูลของเศรษฐี มีสมบัติมาก ขั้นเติบโตเจริญวัยขึ้นแล้วกลับ เบื่อหน่าย ในชีวิตครองเรือน มีจิตใจโน้มไป ในการบวช จึงสละทรัพย์สินทั้งหมด และทิ้งหมู่ญาติ ไปบวชเป็นฤาษี อยู่ณป่าหิมพานต์ จากนั้น พวกญาติจึงไปหาแล้วถามว่า ถ้าท่านต้องการสมบัติเมื่อไหร่ เรายินดีคืนให้หมดเลย พระโพธิสัตว์จึงว่า เราจะไม่กลับมาอีกแล้ว ท่านอยู่อย่างสบายเถอะ จากนั้น เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยผลไม้ในป่า บำเพ็ญศีลภาวนาเรื่อยไป เจริญกสิณ จนบรรลุ อภิญญาฤทธิ์ ห้าประการ และได้สมาบัติแปด ยับยั้งอยู่ด้วยความสุข ซึ่งเกิดจากฌานสมาบัตินั้น ต่อมาภายหลัง กิตติศัพท์ของ ฤาษีขจรไปทั่ว รู้ถึงชาวเมืองทั้งหลาย ผู้มีความเบื่อหน่ายในชีวิตการครองเรือน ต่างก็พากันมาบวชเป็นศิษย์ มากมายนับได้ห้าร้อยคน พระโพธิสัตว์ ประสิทธิ์ประสาทวิชาการแก่นักบวชเหล่านั้น เป็นกิจวัตรประจำวันเสมอมา วันหนึ่ง มีลูกอสรพิษตัวหนึ่ง เที่ยวไปตามธรรมชาติ เลื่อยมาถึงอาสม ของดาบสตนหนึ่ง จึงเลื่อยเข้าไปนอนสงบนิ่งอยู่ โอ้ ลูกงูตัวนี้ช่างน่ารักเหลือเกินมานี่ขอพ่อจับหน่อย ดาบสตนนั้น เห็นเข้าเกิด รักงูนั้น มีความรู้สึกคล้ายว่าเป็นลูก จึงจัดแจงหาลำไม้ไผ่อย่างดี ให้มันนอนในบ้องไม้ไผ่ นั้น ด้วยเหตุนี้เอง ดาบส จึงตั้งชื่อ เรียกลูกงูว่า เวลุกะ และเพราะดาบส ปฏิบัติต่อลูกงูตัว นั้นด้วยความรักเหมือนลูก เพื่อนดาบสด้วยกันจึงเรียกดาบสตนนั้นว่า เวลุกะบิดา เข้าไปในที่นอนเอง ของลูกนะ เวลุกะบิดา เอาลูกนอน แล้วหรือ แปลกคนจริงๆหมู่ดาบส ถาม ต่อมาดาบสโพธิสัตว์รู้ข่าวว่า ดาบสตัวนั้นเลี้ยงอสรพิษ จึงเรียกมาสอบถามดู ได้ข่าวว่าท่านเลี้ยงอสรพิษจริงหรือ เป็นความจริงขอรับ กับผมรู้สึก ว่า เอ็นดูมัน ขึ้นชื่อว่า อสรพิษแล้วจะมีความคุ้นเคย กันเป็นไม่มี ท่านอย่าเลี้ยงมันไปเลย โพธิสัตว์กล่าว อาจารย์ขอรับกับผมรักเหมือนลูกไม่อาจตัดขาดมันได้ ถ้าเช่นนั้น ท่านอาจจะต้องตายเพราะ รักลูกงูตัวนั้น ถึงแม้ ดาบสโพธิสัตว์ ตักเตือนแล้วแต่เวลุกะบิดา ก็ไม่เชื่อฟัง หลังจากนั้นอีกสองสามวัน ดาบสทั้งหมดเข้าป่าเพื่อหาผลไม้เป็นอาหาร เมื่อไปพบดงไม้ ดงผลไม้มากมาย จึงพร้อมใจกันพักแรมอยู่ในป่าละแวกนั้นสองสามวัน เวลุกะบิดาก็อยู่กับดาบสเหล่านั้นด้วย หมู่ดาบส จึงถามว่า คิดถึงลูกรัก มากหรือท่าน เวลุกะบิดาจึงว่า ก่อนจะจากมา ก็จัดการให้เวลุกะ นอนอยู่ในป้องไม้ไผ่ แต่กลัวว่าจะหายไป จึงเอาผ้าอุดป้องไม้ไผ่นั้นเสีย ป่านนี้ลูกเรา จะเป็นอย่างไรบ้างหนอ เมื่อดาบสพักแรมอยู่ในราวป่าซึ่งหาผลไม้ได้ตามสมควรแล้ว จึงเดินทางกลับอาสมพร้อมกัน พอมาถึง ลูกรักพ่อกลับมาแล้วมานะออกมากินอาหาร พ่อเอามาให้แล้ว เวลุกะต้องอดอาหารมาหลายวัน เพราะออกไปหาอาหารไม่ได้ มีความโกรธจัด จึงฉกมือของดาบส เพราะพิษของ มันไล่แรง ดาบสจึงสิ้นชีวิต เหล่าดาบสในราวป่าทั้งหมด เมื่อรู้ข่าวว่า เวลุกะบิดาตายแล้ว จึงแจ้งข่าวให้ดาบสโพธิสัตว์ทราบ ดาบสโพธิสัตว์ได้จัดการปลงศพแล้วกล่าวเป็นคาถาว่า ผู้ใดก็ตาม เมื่อผู้อื่นพร่ำสอนด้วยดี แต่ไม่ประพฤติตามคำสอน ของผู้หวังดี ที่อนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูล ผู้นั้นจะต้องประสบกับความตาย เหมือนดังดาบสเวลุกบิดา นี่นั่นแหละสาธุ นิทานเรื่องนี้จึงมาใน โทษแห่งความดื้อรั้น อาจนำมาซึ่งความพินาศ เกินกว่าที่จะคาดคิด การพิจารณาไตร่ตรอง ความคิดเห็น ของผู้อื่น ย่อมนำมาซึ่งประโยชน์ อันหาที่สุดมิได้ บัดนี้ ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากพยันอันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับสาธุสาธุ